หลังจากที่ คนอื่นเข้าไปนอนกันหมดนะครับก็ <laughs> เมื่อกี้คุยกับคนนี้นะก็คือ Sephiroth Channel นั่นเองนะครับก็ ผมก็มานั่ง ส่อง เพจนี้ต่อไปนะก็รู้สึกจะเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาพูดอวย Re:Zero โดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งก็มีเรื่องอื่นปนมาด้วยนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ประมาณ 80-90% จะเป็น Re:Zero ทั้งหมดเลยนะ ก็ ตอนนี้ก็ 02:41 แล้วนะฮะ ผมมาอัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะไรเนี่ย <laughs> คำ ไว้ ขออภัยนะที่ตอนนี้มันกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะเพราะว่ามัน CPU ผมกากเดนครับตอนนี้ฮะก็ ใจเย็นนะ ฮะ The fuck ผมก็ไม่รู้นะ ว่าใครนางเอก <laughs> ก็นะส่วนอันนี้ ผมขอยอมรับเลยว่าผมไปอ่านมาหมดแล้วนะไอเนี่ย เฮ้ย แอดครับ แอด spoil จังครับ คือฉากนี้เป็นแบบนี้จริงๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ spoil เต็มที่เลยนะเนี่ย เล่มมานอนด้วยเนี่ย ทำไมมันช้าอย่างวะ <laughs> แอดเขาละเอียดจริงๆนะฮะ เอ้ยแลกเว้ย นี่ขนาดผมใช้ Shadow Play อัดนะเนี่ยมันไม่ใช่โปรแกรมที่กินสเปคเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย ซาเทล่าบอ The fuck เฮ้อ อาจจะเงียบๆนิดหนึ่งนะครับตอนนี้เพราะว่าผสมกับความง่วงนอนด้วยนะฮะ ความง่วงที่ มีนิดหน่อยนะครับก็ อาจจะ ไม่มีคำพูดอะไรมากนักนะอะไรเนี่ย <coughs> The fuck เลย อันนี้เปลี่ยนเรื่องนะบาฮามุด แล้วก็ค่อยๆค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะ ตอน 18 นะได้ข่าวว่าเป็นตอนที่พีคที่สุดนะครับก็ ต้องรอดูไปนะ ตอนนี้ วันพฤหัสที่ 28 นะ 28 กรกฎาคม 2559 นะครับก็ ตอนนี้ก็มีนิวเกมตอน 4 ออก ชีเวลเพชรทิงเกิลตอน 17 แล้วก็อะไรอีก มากมายนะตอนนี้ Re:Zero ก็มาอยู่ที่ แถวที่ 4 เรื่องสุดท้ายนะ ก็ แทบจะเป็นเรื่องที่มีคนติดตามมากที่สุดในโลกนะก็ ไปหาข้อมูลมาแหละ มันเป็นเรื่องที่มันเป็น มีเรตติ้งเรื่อง อันดับ 2 นะ แต่อันดับ 1 เนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือ อะไร อันนี้ อะไรเอ่ย โอเค เอา เฮ้ กดดูไปเรื่อยนะฮะ ผมก็มานั่งเลื่อนดูเรื่อยๆนะฮะก็ ไม่ได้อะไรมากอะไรเนี่ยอนิเมะยังไม่ทันจบมีดราม่าว่าชื่อรัมไม่ได้ชื่อแรม แต่พอสเตลล่าอ่านเป็นสเตลล่ากลับไม่มีดราม่าตัวละครในตอน 12 ชื่อ ยูเรอุสอ่านเป็นจูเลียส ยูริอุสอ่านเป็นจูเลียสจะมีดราม่าหรือเปล่า <sighs> ก่อนนะ อะไรเนี่ย รูปเล็มเต็มไปหมดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่บ่นไปตั้ง 49 นาทีนะครับว่า เป็นเพจที่อวยเลมสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ <laughs> แต่ละรูปนะฮะก็ นะ โอเคก็ไม่ถือสาเขานะฮะ ก็ เขาเป็นพวกกองอวยเลยแหละ มีมังงมังงะให้อ่านบ้างนะฮะแล้วก็มีคำคมอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับก็ โอเค โอเคนะครับก็ คืนนี้ก็ไปดีกว่านะเดี๋ยว ใจนี่เอา เดี๋ยวจะตื่นบ่ายเอานะฮะ ปกติก็ตื่นแทบจะเที่ยงอยู่ละเนี่ยอะไร โน่นแน่บ้านตรุ อ๋อโอเคนะเป็น Clash of Clans นะที่ ผมไม่ได้เล่นมา หลายปีแล้วนะ หลายปีมากนะฮะคือ ผมเนี่ย แบบ จนปัญญาที่จะบริหารบ้านเมืองพวกนี้นะก็เลยลบทิ้งไปนะโอเคแล้วตอนนี้ก็ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ก็ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังหาคนแคสด้วยก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้จะแคสเกมอะไรด้วยโอเคครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ